นิทานก่อนนอน เรื่อง นิวาลัน เมืองใต้พิภพ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ใต้พื้นดินลึกลงไปจากโลกมนุษย์ที่เรารู้จัก ยังมีอีกหนึ่งโลกที่ซ่อนตัวอยู่ในความเงียบสงบ โลกใต้พิภพที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความบริสุทธิ์สวยงามของธรรมชาติ เมืองนี้มีชื่อว่านิวาลัน เป็นเมืองใต้พิภพที่ไม่มีผู้ใดจากโลกเบื้องบน เคยรับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเขา ในเมืองนิวาลัน ผู้คนมีรูปร่างเหมือนมนุษย์ทุกประการ ต่างกันเพียง พวกเขามีขนาดตัวเล็กกว่ามนุษย์ เลือดของพวกเขาเป็นสีม่วงเรืองแสง ทุกคนล้วนมีจิตใจอ่อนโยนบริสุทธิ์ และมีพลังจิตอันเข้มแข็ง ที่สามารถสื่อสารกับธรรมชาติได้อย่างลึกซึ้ง แม้พวกเขาจะอยู่ใต้พื้นโลก แต่เมืองนิวาลันมีวิวทิวทัศน์ภูมิศาสตร์เหมือนกับโลกมนุษย์ทุกประการ จะต่างก็ตรงที่เมืองนิวาลันมีธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติมากกว่าโลกมนุษย์ ที่ใจกลางเมืองมีต้นฟาเรน ต้นไม้ยักษ์ที่สูงที่สุดในโลกใต้พิภพ ลำต้นของมันพุ่งทะลุผืนดินขึ้นไปจนถึงโลกมนุษย์ด้านบน แต่ไม่มีใครบนโลกสามารถมองเห็นได้ เพราะต้นฟาเรนอำพรางตัวด้วยพลังพิเศษ ไม่ปรากฏแก่สายตามนุษย์ทั่วไป ต้นฟาเรนไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดา มันคือสายใยเชื่อมระหว่างโลกเบื้องบนกับโลกเบื้องล่าง เป็นแหล่งพลังจิตของชาวนิวาลัน และยังสามารถรับรู้พลังจิตของผู้คนบนโลกมนุษย์ด้วย แม้จะไม่มีใครบนโลกมนุษย์ล่วงรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเขา แต่ชาวนิวาลันเฝ้ามองโลกเบื้องบนเสมอ พวกเขาไม่เคยโกรธแค้นในสิ่งที่มนุษย์ทำผิดพลาด พวกเขาเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีแสงแห่งความดีซ่อนอยู่ในหัวใจ ณ ป่าริมเมืองที่เงียบสงบ มีหญิงสาวนามว่าลูน่า เธอมีจิตใจอ่อนโยน รักธรรมชาติ อาศัยอยู่กับพ่อและแม่ พวกเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ลูน่าชอบความเงียบสงบไม่ชอบความวุ่นวาย เธอชอบนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่ประจำทุกเช้าและเย็น ทุกครั้งที่เธอหลับตา เธอรู้สึกเหมือนพลังบางอย่างไหลผ่านจากพื้นดินเข้าสู่ร่างกาย เธอมักได้ยินเสียงสายลม เสียงดินและเสียงของสิ่งที่เธอไม่สามารถอธิบายได้ คืนหนึ่งหลังจากนั่งสมาธิจนร่างกายรู้สึกเบาสบาย แล้วเธอจึงได้เข้านอน และในคืนนั้นเธอได้ฝันว่าเธอยืนอยู่หน้าต้นไม้ยักษ์สูงตระหง่านที่มีเปลือกลำต้นเรืองแสงสีม่วงอ่อนๆ รากของมันแผ่กว้างและเคลื่อนไหวช้าๆ ราวกับมีชีวิตจู่ๆหนึ่งในรากไม้ก็แยกตัวออก เป็นทางเดินวนลงลึกไปใต้พื้นดิน และมีชายหนุ่มตัวเล็กสูงเพียงครึ่งหนึ่งของเธอปรากฏตัวขึ้นตรงหน้า เขามีผิวสีอ่อนนวล ดวงตาเปล่งประกายและพูดกับลูน่าอย่างนุ่มนวลว่า
ยินดีต้อนรับผู้เชื่อมต่อสายใยของสองโลก เจ้าคือหนึ่งในไม่กี่คนที่สามารถผ่านต้นฟาเรลลงมายังเมืองใต้พิภพได้
ลูน่าตกตะลึง เธอมองไปรอบๆ พบว่าเธอกำลังยืนอยู่ภายในรากไม้ขนาดมหึมาที่เป็นโพรงลึกสว่างไสวด้วยแสงจากผนังที่เต็มไปด้วยผลึกคริสตัล เธอจึงถามขึ้นด้วยความสงสัยว่า
ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ได้คะ
ชายผู้นั้นยิ้มและตอบว่า
เพราะเจ้ามีเลือดสีม่วงครึ่งหนึ่ง และพลังจิตของเจ้าแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ทั่วไป นั่นทำให้ต้นฟาเรลยอมเปิดทางให้เจ้า
ชายผู้นั้นอธิบายว่าผู้ที่ไม่มีเลือดสีม่วง และไม่มีพลังจิต จะไม่สามารถทนแรงสนามพลังของต้นไม้ได้ แม้เพียงสัมผัสก็จะทำให้หมดสติ เพราะร่างกายมนุษย์ทั่วไป ไม่สามารถอยู่รอดในพลังสนามของต้นฟาเรนได้
เมืองนิวารันไม่เคยต้อนรับมนุษย์มาก่อน แต่เจ้าคือข้อยกเว้น เจ้าคือผู้เชื่อมโยงที่ถูกกล่าวถึงในคำทำนาย
เมื่อเธอมองมือตัวเองในฝัน เธอก็พบว่าเส้นเลือดเล็กๆ บนแขนเปล่งแสงสีม่วงอ่อนๆ หัวใจของเธอเต้นรัว แต่ไม่ใช่ความกลัว หากเป็นความรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก ชายผู้นั้นพาลูน่าเดินลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงทางออกที่เปิดสู่โลกใต้พิภพ สิ่งที่เธอเห็นคือดินแดนอันงดงามเหนือจินตนาการ เมืองนิวาลันอยู่เบื้องล่าง ท้องฟ้าสดใสสวยงาม มีแม่น้ำใสไหลผ่านหมู่บ้าน ต้นไม้แปลกตา และดอกไม้เรืองแสงอย่างอ่อนโยน แว่วเสียงดนตรีจากเครื่องดนตรีธรรมชาติ และเสียงหัวเราะของผู้คนตัวเล็กที่เต็มไปด้วยความสงบสุข
นี่คือเมืองของเรา เมืองนิลาวัน โลกที่มนุษย์ด้านบนไม่เคยรับรู้ แต่เจ้าสามารถเชื่อมต่อกับเมืองนี้ได้
และก่อนที่เธอจะได้พูดอะไรต่อ เธอก็ได้ยินเสียงกระซิบในสายลมว่า
เรารอเธออยู่ ลูน่า
แล้วเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาท่ามกลางแสงแดดยามเช้า ลูน่าเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เธอเป็นใครกันแน่ และเหตุใดเลือดของเธอถึงมีสีม่วงครึ่งหนึ่ง หลายวันผ่านไป หลังจากความฝันแรก ลูน่ายังคงใช้ชีวิตตามปกติ นั่งสมาธิและปล่อยจิตใจให้สงบ แต่ในใจลึกๆ เธอยังเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่ได้รับคำตอบ ในคืนหนึ่ง หลังจากที่เธอทำสมาธิเธอก็ได้เข้านอน ดวงจิตของลูน่าก็เหมือนถูกพัดพาอีกครั้ง เธอกลับเข้าสู่ความฝันที่คุ้นเคย เมืองใต้พิภพนิวาลันที่นั่นเธอได้พบชายหนุ่มผู้สง่างาม ในชุดคลุมเรืองแสงสีน้ำเงิน ชายคนนั้นคือคนเดียวกับที่เธอเคยพบในความฝันก่อนหน้านี้ เขากล่าวด้วยเสียงนุ่มลึกว่า
ข้ารู้ว่าเจ้ามีคำถาม จงถามมาเถิด ลูน่า
เธอสูดลมหายใจลึก ก่อนเอ่ยออกมาอย่างจริงใจว่า
ทำไมถึงเป็นฉันคะ ทำไมฉันถึงเห็นโลกนี้ได้ แล้วทำไมต้นไม้ถึงยอมเปิดทางให้ฉัน
ชายผู้นั้นยิ้มอย่างเมตตา เขายื่นมือออกมาอย่างอ่อนโยน และภาพหนึ่งก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศ เป็นภาพของเด็กหญิงตัวน้อยนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ในป่าอย่างสงบนิ่ง แม้ไม่มีใครสอน แต่กลับมีสมาธิเป็นธรรมชาติ และแผ่เมตตาให้สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่โดยไม่รู้ตัว
เจ้าคือผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ ผู้ซึ่งไม่ได้ปรารถนาจะครอบครองโลกนี้ แต่เพียงปรารถนาจะเข้าใจมัน ต้นไม้ใหญ่ที่เจ้าเห็น ต้นฟาเลน คือสื่อกลางระหว่างสองโลก ผู้ที่จะผ่านมันได้ ต้องมีสมาธิที่แน่วแน่ และจิตใจที่ปราศจากความโลภ เพราะพลังของมันจะสะท้อนจิตใจของผู้ที่สัมผัส
เขาเว้นช่วงเล็กน้อย ก่อนจะพูดต่อด้วยแววตาลึกซึ้งว่า
ในอดีตอันไกลโพ้นก่อนที่เจ้าจะถือกำเนิดในโลกมนุษย์ เจ้าคือผู้พิทักษ์ต้นฟาเลน ครึ่งหนึ่งของเจ้าคือชาวนิวารัน เลือดของเจ้ามีสีม่วงครึ่งหนึ่ง และจิตวิญญาณของเจ้ายังคงจดจำได้ แม้ร่างกายจะลืมเลือนไปแล้ว
ลูน่าหลั่งน้ำตาไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะหัวใจรู้สึกเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง เป็นครั้งแรกในชีวิต รุ่งเช้าลูน่าตื่นขึ้นมาพร้อมหัวใจที่เต้นแรง เธอตัดสินใจไม่รอช้า รีบเก็บของแล้วออกเดินทางตามหาสถานที่ในฝัน ป่าลึกที่อยู่ห่างจากเมืองไม่ไกลนัก เธอเดินตามสัญชาตญาณของหัวใจ ลึกเข้าไปในป่าที่ไม่มีเส้นทาง จนกระทั่งถึงกลางป่าอันเงียบสงัด ลูน่าก็มาหยุดอยู่หน้าต้นไม้ใหญ่ยักษ์ที่มีเปลือกลำต้นสีเทาอมม่วง รากไม้แผ่ลงดินอย่างมั่นคง และมีประกายเรืองแสงเบาบางที่คล้ายกับแสงในฝัน เธอวางมือลงบนเปลือกไม้และหลับตาในวินาทีนั้นเอง ต้นไม้เริ่มสั่นไหวอย่างนุ่มนวล รากไม้เบื้องล่างเริ่มแยกตัวออก เผยโพรงทางเดินเรืองแสงที่ทอดลึกลงไปใต้ดิน เธอไม่ได้ฝันไป เมืองใต้พิภพมีอยู่จริง และเธอคือผู้เชื่อมต่ออย่างแท้จริง นับจากวันนั้น ลูน่ากลับมานั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่เป็นประจำ เธอไม่เคยบอกเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะเธอรู้ดีว่าบางสิ่งไม่จำเป็นต้องได้รับการยืนยันจากคำพูด แค่รู้สึกด้วยใจก็เพียงพอ และหากวันใด มีผู้ที่จิตใจบริสุทธิ์พอ ประตูแห่งต้นฟาเรนก็อาจเปิดออกอีกครั้ง
นิวาลันเมืองใต้พิภพก็จบลงแล้วนะคะ พบกันใหม่เรื่องใหม่ สำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ